พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
อาตมาต้องไปทำงานอีกสว่างทุกวันนะ ตรงนี้ตีสี่ต้องไปแล้ว กลับมาก็ต้องมาทำงานที่นี่หลายจุดหลายมุ่งหมายของตน คนเดียวก็ต้องสู้ ชีวิตคือความต่อสู้แล้ว ส่วนชีวิตหาไม่ต่อไปดับตายไปด้วยเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วต้องขอสู้ต่อไป เพื่อมรดกธรรมของเสด็จพ่อที่ให้มอบหมายกับเรามาต้องใช้เป็นประโยชน์ต่อตนต่อสังคมต่อไปเถิดจะได้ประเสริฐในอนาคต ขอฝากญาติโยมปรารภต่อไปเถิด จะได้บังเกิดผลในปัญญาของตนแก้ไขปัญหาได้ รับรองและขอยืนยันขอให้ทำให้ได้ถูกจุดมุ่งหมายอันนี้ให้จงได้ และขอทุกท่านจงประสบความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตของตนและงอกงามไพบูลย์ในจิตศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอความสำเร็จของชีวิตอยู่ในข้อคิดคือปัญญาและทุกท่านจงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะปฏิภาณสนานสมบัตินึกคิดสิ่งหนึ่งประการใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาด้วยการทุกรูปทุกนามณโอกาสบัดนี้เทิน
สนับสนุนโดยน้ำปลาสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง